ศาสตราจารย์ ดอกเตอร์สมเด็จพระเจ้าน้องนางเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณวลัยลักษณ์ อัครราชกุมารี กรมพระศรีสวางควัฒน วรขัตติยราชนารี องค์ประธานกรรมการมูลนิธิศรีสวางควัฒน องค์ประธานและนายกสภาราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ เสด็จไปทรงเปิดตัวคอลเลกชันผลิตภัณฑ์การกุศล ชุดใหม่ของมูลนิธิศรีสวางควัฒน ในพระอุปถัมภ์ ที่ได้รับแรงบันดาลใจต้นแบบในการออกแบบมาจากลวดลายภาพวาดฝีพระหัตถ์ ดอกไม้และผีเสื้อ แห่งองค์สิริศิลปิน และทอดพระเนตรการแสดงแบบแฟชั่นโชว์ ผลิตภัณฑ์การกุศลในงาน Hearts of Giving in Full Bloom สุขแห่งการให้ สานหัวใจแบ่งปัน ดั่งดอกไม้บาน ณ ห้องประชุมคอนเวนชั่นฮอลล์ชั้น หก อาคารโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ขนาด สี่ร้อย เตียง เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร
ตื่นเต้นมากครับแล้วก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆฮะ
เต้นมาก
ครับผม
เพราะวันนี้เรามาที่งานใน Art of Giving in Full Bloom นะฮะก็ถือว่าเป็นการสร้างความสุขแห่งการให้เนี่ยตามสโลแกนเลยครับสานหัวใจแบ่งปันดั่งดอกไม้บาน
ครับผม นี่
ใช่ครับ ก็คือจากเสื้อผ้าที่เราใส่หรือว่าอ c เซสซอรี่ต่างๆนะครับ ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นพิเศษมากเพราะว่าเป็นภาพลายฝีพระหัตถ์ใน
ครับผม
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนนะครับก็จะมีเสื้อหลายสีด้วย
ครับผม
มีกระเป๋าเดินทางกระเป๋าเล็กๆ มีกระทั่งป้ายห้อยแบบนี้ครับผม
นี่ก็จะเป็นเนคไทแบบนี้ครับ
ครับ
ใช่มีหลายแบบ
น่ารักมาก
โอ้ยอันนี้ก็ใช่เหรอเนี่ย
เลย
ใช
โหน่ารักมากน่ารักมาก
่
ครับผม ก็อยากให้ทุกคนเนี่ยช่วยกันสนับสนุน
ครับผมเพราะว่าที่สำคัญเลยเนาะที่สำคัญเลยรายได้ที่ได้มานะฮะเราอาจะนำไปช่วยเหลือผู้ป่วย
ครับ
ที่ต้องการความช่วยเหลือนะครับหรือว่าอ่าซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์นะครับให้ให้กับอ่าโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นี่แหละซึ่งตรงนี้ก็คือผ่านทางอ่ามูลนิธิอ่าศรีสว่างศรีสว่างควัฒน์นั่นเองนะครับผม
ใช่ครับ ที่สว่างควัฒน์ ใช่ครับ ซื้อทางไหนได้บ้างครับพี่โอ๊ต
ครับผมก็มาที่นี่ได้เลยครับ โรงพยาบาลจุฬาภรณ์ครับทั้งสองอาคารเลย
ครับผม
มีทั้งสองช็อปเลย แล้วก็เป็น LINE Shop ครับผม
อืม
มูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ครับผมเข้าไปช้อปปิ้งกันเยอะ
ครับผม
แล้วก็ช่วงนี้สิ้นปีแล้วใกล้ปีใหม่ จะซื้อเป็นของขวัญให้ตัวเองหรือว่าคนที่เรารักก็ได้ครับผม
ใช่
นอกจากจะได้ของสวยๆงามๆน่ารักแล้วยังได้ทำบุญด้วยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับทำบุญกับคนไข้ทำบุญให้ชีวิตเป็นทางเป็นการทำบุญที่สูงที่สุดเลยครับ
แน่นอนก็ต้องเป็นชิ้นนี้ที่ผมใส่อยู่เลยฮะขาย
ที่ใส่ เพราะว่าคุณมาเลือกก่อน
ไม่เขาส่งให้ผม
คุณมาเลือกคนแรก
อ่
เขาส่งให้ผมเขาบอกเอ้ย
เลย
า
ผมว่าชิ้นเนี้ยเหมาะเหมาะแน่นอน
ครับ
คือเราก็ต้องขายของเราไงที่เราใส่อยู่เพราะว่าเดี๋ยวเราไปแบบเอ้ยไปเดินชงเดินโชว์อะไรอย่างเงี้ยให้เขาดูผมว่าสีนี้เป็นสีที่สวยมากๆ
อืม
ครับ
ลายสวยมากๆแล้วก็ที่สำคัญคือเนื้อผ้าดี
ครับ
นุ่มมากๆคือใส่แล้วนี่ก็คือหลับได้เลยเพราะมันนุ่มจริงๆแบบ
แต่แต่จริงๆจะบอกว่าอย่างอย่างลายที่ปีเตอร์แพนใส่เนี่ยก็จะคือจะมีหลายลายมีหลายสี
ครับ จริง
อืม
แล้วก็เจ้าลักษณะของดอกไม้ก็จะมีแบบว่ามีดอกไม้หลายแบบอะครับ
อ่า
เนาะมีหลายอย่างให้เลือก สามารถเข้าไปดูได้
ครับ
แล้วก็เลือกเอาได้ โดยส่วนตัวผมชอบกระเป๋า
อ่าไหนไหนไหนอะไรฮะ
เปล่าอะไรพี่
นี่กระเป๋าเนี่ยถ้าเป็นอย่างเงี้ยคือแบบมีแบบแบบว่ามัน
กระเป๋าไหนอ๋อ ตกใจผมนึกว่ากระเป๋าเดินทาง
มันสามารถที่จะพกพาง่าย
แล้วจริงๆก็
อ่า
อ่าแล้วมันก็ใส่ของได้อย่างแบบว่าของเล็กๆน้อยๆก็ใส่ได้
คือใช้ได้ใช้งานได้จริงด้วย ครับ
อืม
ผมก็ชอบกระเป๋าเหมือนกันลองแลกกับเน็กไทไหมครับ
นะครับ อ่ะขายต่อเลยครับผม
เฮ้ยแต่ว่าพี่ใส่อันนี้อยู่ผมชอบมากเลยอ่ะอันนี้คือทั้งชุดแจ็คเก็
<laughs> อ๋อเป็นแจ็คเก็ต
ถอดข้างนอก
ตเลยนะ
อ่ะ
นี่
แจ็คเก็ต
นี่สำหรับคน
อันนี้จริงๆมันเป็นลายเสือแต่มันไม่โชว์เลยไม่โชว์
อ
อ๋อนี่
อืม
าอันนี้เป็นคอลเลคชันเก่า
อ๋อคอลเลกชัน
ใช่ครับ
อันนี้คอลเลกชันอ่าเราเป็นคอลเลกชันใหม่ครับ
คอลเลคชันเก่าอันนี้คอลเลคชันล่าสุด
ใช่
ผม
อ่า
เพราะฉะนั้นจริงๆผมไม่ค่อยใส่สูทเท่าไหร่แบบแต่งตัวแบบทางทางการไม่ค่อยถนัดถนัด street ใช่ไหมผมเลยชอบกระเป๋ามันแต่ถ้า
อ่า
เฮ้ย
เกิดว่าทางการ
อ่า
อย่างที่ต้องการ
เนคไทนี่คือแบบสีแบบสวยมากเลย
แต่ผมว่าสุดท้ายแล้วมันคือการ mix and match และที่สำคัญคือเป็นลายฝีพระหัตถ์พระราชทานด้วยซึ่ง
ครับผม ครับ
อืม
เรียกว่าเรียกได้ว่าเป็น limited เลยก็ว่าได้นะเพราะฉะนั้นต้องรีบมาเลือกอุดหนุนแล้วก็มาซื้อเก็บกันไว้นะฮะทุกคนอืม
ครับ ครับถ้าเป็นของผมก็นี่ฮะสายเดินทาง เป็นกระเป๋าเลยนี่สวยงามมาก
อันนี้เป็นผ้าคลุม
อ่า
อ่าใช่เป็นผ้าคลุมกระเป๋าอีกทีแล้วก็ปีนี้นอกจากจะเป็นลายดอกไม้ก็คือมีลายผีเสื้อด้วยพิเศษสวยงามมากๆจริงๆครับ
ใช่ครับ
ครับผม
ใช่ครับความพิเศษของคอลเลคชันนี้ก็คือลายฝีพระหัตถ์ซึ่งจริงๆแล้วต้องเรียกว่า
ครับ
เอฟ ซี
อืม
ของสินค้าของทางมูลนิธิเนี่ยก็จะเห็นว่าส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเสื้อลายเสือ
อ่า ครับ
ลายเสือครับ
อ่า
ปีนี้จะเป็นเสื้อลายผีเสื้อและดอกไม้ซึ่งก็จะให้ให้ความรู้สึกที่แตกต่างคือ
อ่า
พอมันเห็นแล้วมันจะมีความรู้สึกว่าสดชื่น
จริง
อืม
เหมาะกับช่วงเทศกาลปีใหม่นี้ที่บอกครับผม
อืม อ่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถมาช้อปปิ้งกันได้เลยครับที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับทั้งสองอาคารเลยมีทั้งสองช็อปเลยรวมถึงใน
อ่าคุณบอยถือ ครับผม
ไลน์ Shop ด้วยครับมูลนิธิสว่างควัฒน์ครับผม
ครับ สีสว่าง
อ่าขอโทษนะครับมูลนิธิศรีสว่างควัฒน์ครับผมเข้ามาช็อปเข้ามาเลือกกันได้เลยครับ